ป้าจ๋าเด้อ มื้อนี้มื้อพิเศษ ป้าจ๋ามาพอดีจังหวะมาคอยแม่พร้อมขออนุญาตทางเฮียเพิ่นมาคอยแม่เนื่องจากแม่ก็บ่สบายแล้วบัดนี้ถึกจังหวะที่ เอื้อยเพิ่นมาสืบนี่เพิ่นลงมาจากหยังสวัสดีค่ะน้อย
สวัสดีค่ะมาจากบ้านม่วงคำค่ะกลุ่มผ้าคามค่ะ
เห็น แม่น กลุ่มโอ้กลุ่มผ้าคามจ้าประมาณอันนี้แม่นหยังแน่ก็เฮ็ดหยังแน่
เฉพาะแบบนี้ เอาไปขายพญาเต่างอยค่ะ
เป็นโครงการบ่ประมาณ
ผลิต เป็นโครงการของกศน.
โครงการที่เพิ่นให้สนับสนุนหมู่กันเนาะ
นววิถี
แม่นเอาประจาอันนี้ทางนี้
เอาไปขายอยู่ที่พญาเต่างอย
จ้า อันนี้มันสิเป็นหยังแน่ประมาณเฮ็ดแล้ว
อันนี้ทำผ้าขาวม้า
อันนี้เฮ็ดผ้าขาวม้าเด้อจ้ะเด้อผ้าขาวม้า
จ้าแบบนี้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 
ผ้าขาวม้าแล้วก็สิแบบนี้เดี๋ยวแล้วจังสิมีนายแบบนางแบบมาให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ
แบบนี้จ้า แบบนี้จ้า
แล้วกับใครต้องการที่สนับสนุนหรือใครต้องการที่อยากสนใจผ้าแพรผ้าเบี่ยงผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ ติดต่อมาได้เด้อจ้ะเด้ออันนี้ป้าจ๋าบ่ได้อันนั้นเด้อบ่ได้ว่าถือเป็นสปอนเซอร์แต่ว่ามันเป็นงานของกลุ่มหมู่บ้านที่เพิ่นสนับสนุนรวมเพิ่นสนับสนุนได้อันนี้ป้าจ๋ามาถึงจังหวะเห็นจังหวะพอดีเนาะประวัน
จ้า
มีหลายแบบเนาะ
มีหลายแบบมีผ้าถุงมีผ้าพันคอมีผ้าคลุมไหล่
ไปค่ะเดินไปนี่เด้อค่ะประมาณนี้เด้อ ความสวยงามอลังการ อันนี้เป็นผ้าคามเนาะผ้าคามแล้วแต่ราคาเด้ออันนี้ค่ะแล้วแต่ราคานะคะผ้าคามค่ะแล้วแต่ราคาผ้าคามผ้าถุงก็จะแพงจักหน่อยแต่ก็ราคาป้าจ๋า อันสิว่าบ่ได้แต่ว่าติดต่อให้ได้นะคะที่กลุ่มแต่บ่ว่าบ่ได้ <laughs> แต่ว่าบ่ได้เด้อ ว่าราคาเท่าไหร่อันผ้าถุงก็สิแฮนด์เมดก็สิแพงนิดนึง อันนี้ก็สิเป็นผ้า คลุมไหล่บ่ประวันอันนี้ค่ะ
ผ้าพันคอค่ะ
ผ้าพันคอนางแบบไปเอาผ้าอนามาโซ อันนี้ก็ ของสุภาพบุรุษ ก็สิมีทั้งผืนสั้นและผืนยาวเนาะประวันเนาะ
จ้า
บหามุนดู
มีทั้งเด็กใหญ่เด็ก
มีทั้งเด็กใหญ่โอ้ยลืมสวัสดีครับหรือยังเนาะสวัสดีค่ะฮ่านี่ก็สิประมาณนี้ประมาณนี้
ผู้ใหญ่วัยรุ่น อันนี้เป็น
ก็สิ
มัดผม
แมนประมาณนี้อันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ก็สิอีกแบบนึงเด้อจ้ะเด้อแม่นบ่ประวัน
จ้าผืนใหญ่กว่านี้ผ้าคลุมไหล่อันนี้เป็นผ้าพันคอ
ให้ประวันเว้า
อันนี้เป็นผ้าพันคออันนี้เป็นผ้าขาวม้าอันนี้ผ้าขาวม้า
แบบนี้เป็นผ้าขาวม้าเด้อนี่ประมาณนี้เด้อจ้ะ
นุ่งได้
นุ่งได้ อันนี้
จ้า
นางแบบประจานี่พิเศษหลานสาวมาเป็นนางแบบให้ได้อันนี้ได้จังหวะได้โอกาสเขาเจ้าปิดเทอมบ่กี่มื้อก็ได้จังหวะเพิ่นเป็น นางรำอีหยังก็อีนางเอิ้นว่าหยังก็เรียนนาฏศิลป์ นาฏศิลป์เนี่ยป้าจ๋าว่า ป้าจ๋าสิเว้ามาโกงมาเก่ง
เรียนนาฏศิลป์โรงเรียน
นาฏศิลป์ คลิปที่เห็นน่ะก็คืออันนี้ตัวจริงเสียงจริง คือป้าจ๋าบ่ได้ไปแอบอ้างเอาคลิปไผมาเด้อ อันนี้เป็นความโชคดีป้าจ๋ามีลูกมีหลานเรียนนาฏศิลป์หลายๆ คนอยู่ เนื่องจากจังหวะใดมีป้าจ๋าก็จะแม่นจ้ะ สามคนบ่มีแต่นาฏศิลป์ก็ยังมาบ่ครบ ที่จริงยังมีอีกหนุ่มหนึ่ง สาวหนึ่ง <laughs> ยังมาบ่ครบ สวยอลังการค่ะ สวยอลังการ นางแบบนายแบบ สวัสดีค่ะ แล้วไปนั่งได้ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สวยงาม ติดต่อได้เด้อ นางแบบนายแบบไปนั่งได้ค่ะ แก้เมื่อย เมื่อย ก็สิให้มาเบิ่ง อันน่ะ ตากล้องถือมาให้เบิ่ง อันนี้ดูลูก นี่ ถือมาให้ดูผ้าที่ป้าวันเฮ็ดนี่ลูก โอ้ย ลืมอย่างหนึ่ง
อะไร
นางแบบมาอีกเด้อ ลืมอันนั้น นี่ นี่ ให้เบิ่งอันนี้ลูก นี่ นี่ ให้เบิ่งป้าวันซื้อ ป้าวัน อันนี้ จักเท่าใด นับเป็นเท่าใด
อันนี้ก็ คือ 16
เออ
คือ 16
นางมา นางแบบมา เอาอันนี้ดูนี่ มาทางนี่ เออ ไปใส่หัวเอื้อยดูค่ะ ไปเน้นๆ ให้เบิ่ง โอ้ย อันนี้แนวมัดเด้อจ้ะ นางเยิงให้เพิ่นเบิ่งนำ นี่หลากหลาย ราคาบ่แพงเด้อจ้ะ
บ่เห็น
เนื่องจากแฮนด์เมดทำมือ อันนี้ที่มัดผมราคาธรรมดา 20 บาท
35 บาท
อ้าย โทษ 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 โทษ
35 บาท
35 บาทนะคะ เป็นผ้าคามเด้อจ้ะเด้อนี่ นี่
อันนี้ของแท้ผ้าคาม
แม่น ย้อม แล้วก็จากกลุ่มหยังประมาณ
กลุ่มบ้านม่วงคำของยายพิมพ์
พญาเต่างอย พญาเต่างอย
เอาไปขายที่พญาเต่างอย
แม่นจ้ะ ส่วนมากเพิ่นก็สิติดต่อมา เพิ่นก็สิมีกลุ่มมีหยังอยู่แล้วหั้นนะ เออ มีกลุ่มมีหยังอยู่แล้ว ไปหาป้าวันผู้แม่ลูก เออ เข้ามาให้เบิ่งวิธีไอ้เฮ็ดอันนี้ลูก นี่ นี่ หันไปทางนี้ เออ ซื้อ ป้าวันก็เว้าได้เลย เออ ซื้อ เออ
คน
คน จักเท่าใด จักอันนั้นนี่ฮะ
อันนี้ก็คน
เออ จนเสร็จแล้วก็จัง อันนี้สิเป็นต่ำผ้าขาวม้า เดี๋ยวจะเป็นต่ำผ้าขาวม้า แล้วก็ที่ผ้าให้เบิ่งก็เป็นผ้าเบี่ยง ผ้าคลุมไหล่ มีทั้งผ้าย้อมคามนะปอน อันนี้ย้อมคามเองแม่นบ่
ย้อมคามเอง ย้อมกับมือ
เออ
ทำเองหมด
เขาไปเบิ่งอยู่ได้เนาะ
ไปเบิ่งได้ ถ้าอยากไปดูก็ไปดูที่บ้านม่วงคำของจริง
แม่น บ้านม่วงคำใกล้ๆ กับพญาเต่างอย บ้านป้าจ๋าก็ใกล้ๆ กันเด้อจ้ะ ก็บ่ใกล้บ่ไกลไป เพราะว่าโซนนี้เป็นย้อภูไท ย้อหยังก็แน่นางบุญหอมนะ
คุณนนหอม คุณภูไท
ย้อภูไท ย้อหลายเผ่าค่ะ สกลนครมี 19 เผ่าเด้อจ้ะเด้อ 19 เผ่า แล้วก็มีของดีนี่หลากหลาย หลากหลาย ของดี
ของจริง ไม่ได้ลอกเลียนแบบของใคร อันนี้ของ
แม่นจ้ะ
ทำเองกับมือล้วนๆ
เออ ให้เบิ่งย่างที่
ของจริง ไม่ได้เลียนแบบของใคร
เออ ให้เบิ่ง สิให้เบิ่งว่าวิธีการเฮ็ด วิธีการ
เฮ็ดมาตั้งแต่โบราณโบราณ ตั้งแต่พ่อแต่แม่
แม่น หลายแบบ ที่จริงมันก็หลายแบบเนาะ ป้าวันเนาะ
มีหลายแบบ
หลายแบบหลายลายที่เฮ็ด อันนี้ก็สิเป็นผ้าขาวม้าขาวดำเนาะ เป็น
จ้า เป็น
ผ้าครามขาวดำ เอ้ย ขาวกับผ้าคราม ผ้าก็สิเป็นประมาณนี้ โอ้ย นางแบบมาผึ่งอันผ้าขาวม้าให้ดูลูกนี่ นางแบบไปอันนั้นได้ นี่ แต่ว่าสีสันนี่ก็สิแล้วแต่เลือก ก็สิโทนสีนี้เนาะป้าวันเนาะ จ้า เพราะเพิ่นเน้นโทนสีนี้นะคะ เอามาผึ่งออกเลยลูกหล้า เออ เออ นี่ มันสิเป็นผืนใหญ่ที่ผู้ชายมัดเตี่ยวนะ บ้านนอกสิรู้จักมัดผ้าขาว อันนี้ไปไฮ่ไปนานุ่ง ไปหาอาบน้ำอาบท่าได้เลยเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็สิไปโรงเรียน ไป อันนี้ก็สิไปแบบ ไปวัด ไปวัดไปวา แม่นจ้ะ แม่น แม่น สีขาว
เบิ่งได้ความกว้างมันน่ะ
เออ นี่ก็สิ แม่น เออ นางเอาออกมา เออ เด้อ เดี๋ยวนางแบบสิเอามาให้เบิ่ง ทูดมานางแบบฮะ ตากล้องก็ถอยนิดนึง เออ นี่ นี่ จ้า ลักษณะการทำก็สิเป็นแบบนี้เด้อจ้าผู้ ป้าวันเว้าได้
เก้าอี้ เก้าอี้
บอกใครอัน
นี่คือผ้าขาวม้า
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ เออ นี่ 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 ประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อ
ผ้ามัดเอว
ผ้ามัดเอวมัดหยัง คนผู้ไทย มันก็สิมีอีกอย่างหนึ่งคือผ้าสโลงเด้เนาะ ป้าวันเนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่ค่อยได้เฮ็ดแม่นบ่ผ้าสโลง เนื่องจาก
ไม่ได้ทำผ้าสโลงจ้ะ
อันนี้สิเน้นผ้าครามเนาะ ป้าวัน ประมาณนี้เด้อ ผ้าถุงเสื้อ อันนี้ได้เบิดเด้อจ้ะ ราคานี่ก็สิแตกต่างกันไปเด้อจ้ะ เดี๋ยวป้าจ๋าสิอันนั้นให้เนาะ ให้ถ้าติดต่อมาป้าจ๋าก็สิอันนั้น แต่ผ้าถุงราคาก็จะอยู่ที่ผ้าถุงจะแพงนิดนึงเด้อ เพราะว่ามันเป็นผ้าครามแท้เนาะป้าวัน แล้วก็เฮ็ดแฮนด์เมดมืออยู่ที่ 800 ถึง 900 ขึ้นเด้อจ้ะเด้อ ราคาขนส่งนี่ มันก็สิตาม
มีคู่ลาย
อีหยังก็ตาม
ส่งฮอด อัน
ส่งถึงที่
เออ
ออกนอกพุ้นเด้อป้าพิมพ์
แม่น เพิ่นส่งไปประเทศนอกด้วยเด้ อันนี้ค่ะ เพิ่นส่งไปประเทศนอกพร้อมเด้อจ้ะเด้อ ผ้าอันนี้ค่ะ บ่แม่นอันนั้นนะ อยู่ที่ใครว่าสนใจลายแบบนั้นแบบนี้เด้อ ลากคะเน้นไปทางผู้แม่แห้ง <laughs> ลากคึกซึก <laughs> ว่าจ๋าบ่อยากเข้ากล้องปานใด มันบ่อยากสุภาพ เออ ก็สิประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อ แล้วมีทั้งพวกอันแนวมัดอันนี้ล่ะ มัดผม
มัดผม
เออ แนวจุกผมนี่
โอ้ย ขอเก้าอี้
ผมงามๆ งามๆ ป้าบ่ได้อันนั้นเบิ่ง
เอาเก้าอี้ก็ให้
เออ
ที่นับ กายแล้วบทนี้
เออ มันสิหลงมันสิกายได้
ลงเล่นกันเลยนะ
มันสิหลงมันสิกายเด้อป้าจ๋าก็สิฝากไว้แค่นี้เด้อในจังหวะที่แบบว่า เฮามาอันน่ะพอดีเนาะมาได้มาเบิ่งมาถึงจังหวะที่เพิ่นสิทอผ้าขาวม้า เป็นผ้าคาม อันนี้เป็นสีคามแล้วก็สีขาวตัด แต่ก่อนมันเป็นผ้าดิบผ้าอิหยังเพิ่นก็สิเฮ็ดไป
ผ้าลายดิบ
เออผ้าลายดิบ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิพัฒนาแบบช่วงนี้มันก็สิเป็นเทรนด์นิยมของอันผ้าลายคามเด้อจ้ะแต่มันก็นิยมมา
ยอมคาม ยอมคามตัด
แม่นมีหลากหลายหลายแบบ
เสื้อเฮ็ดกระเป๋ารองเท้า
ใส่กางเกงใส่กางเกงก็ได้
กระเป๋ารองเท้าแต่รองเท้าหรือว่ากระเป๋าที่จริงก็มีแต่ว่าบ่ได้มันกะทันหันบ่ได้เอามา
กระเป๋าเงิน
กระเป๋าเงินก็มี
หั้นนะ แม่นกระเป๋าเงินแล้วก็
เคสโทรศัพท์
เคสโทรศัพท์เป็นกระเป๋าเป็นรองเท้าเป็นหลายๆอย่างจ้ะเป็นหลายๆอย่างเด้อที่จะมาเฮ็ดอันนี้
ตุ้มหูสร้อย
เออตุ้มหูสร้อยหลายๆอย่างเด้อแต่ที่ป้าจ๋าเน้นคือใครสนใจก็คือมีผ้าขาวม้าผ้าถุงเสื้อ แล้วก็สบาย ผ้าพันคอผ้าพันคอละผ้าพันคอราคาอยู่ที่เท่าใดผ้าพันคอบอกได้อยู่มันชัดเจน
ได้250
250นี่บ่ได้รวมค่าส่งเด้อจ้ะเด้อค่าส่งสิอยู่ประมาณปกติส่งธรรมดาเท่าไหร่นาง40มั้งเนาะ
50 บาท
เออ50 บาทประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อมันก็สิอยู่บ่ถึง300ดอก
50 บาท
แม่นจ้ะ50 บาท เพราะมันก็บ่แม่นผืนใหญ่ผืนเตก็สิแพงนิดนึงเด้อถ้าไผว่ามันก็สิอยู่ราคานี้
แบบธรรมดา
เพราะว่า มันเป็นการทำมือแฮนด์เมดเนาะอันนี้เป็นกลุ่มที่ รัฐบาลเพิ่น ส่งเสริมมาเด้อจ้ะเด้ออันนี้เพิ่นมาสาวให้น้องเพิ่นเฮ็ดอีกทีนึงเพิ่นอยู่บ้านม่วงคำเอ้ยแต่เพิ่นลงมาก็ได้มาสืบตาให้ แล้วก็ให้เพิ่นเฮ็ดเสร็จแล้วก็เอาขึ้นไปส่งทางพุ่นเพิ่นมีกลุ่มอยู่หั่นนะจ้ะก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะมามามาเข้ากลุ่มขอบคุณป้าจ๋าสิขอบคุณแล้วก็สิปิดมาแม่เพิ่งมาเร็วๆมาเร็วๆมามามาก็สิได้ขอบคุณขอบคุณผัดบ่ใส่เสื้อก็อยู่ <laughs> นั่นล่ะเจ้าบ่ใส่เสื้อมาเออพาดไปพาดไปทางพี่เออ มาก็สิประมาณนี้ประวานเตรียมมาขอบคุณเด้อก็สิประมาณนี้เด้อใครสนใจก็น้องฟ้าหันมาทางนี้นะลูกใครสนใจก็สิประมาณนี้แหละเด้อติดต่อสอบถามได้ใกล้จ้อหลายมันสิบ่นะบ่ลูกเออขอบคุณหลาย ๆ เด้อจ้าสำหรับช่องอีสานละเบออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับนางแบบติดต่อได้นะจ้า
มีวงนะคะมีวงค่ะ
ว่ามีวงนะคะเออเดี๋ยวประจาสไผมีการมีงานอย่างติดต่อได้เด้อค่ะ เนื่องจากเป็นอีหยังก็ลูก
รายได้เชิญ
มีเพจนะคะ มีเพจอันวงน้ำเต้าพุงนะคะ
เออไอ้นะ
ติดต่อได้ค่ะ
แม่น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 ติดต่อได้เด้อเพราะว่าไผสิเป็นงานบวชงาน
เชิญรายได้
งานบวชงานแต่งงานหยังก็ได้ค่ะ
บุญ เอออีหล่าเว้าได้ลูก เออ อันนี้ค่ะถือว่าเป็นการซอยเหลือ
มีวงมีวง
การศึกษาเนาะจ้ะอันนี้เพิ่นมีวงทางโรงเรียนแนะนำราคานี่บ่แพงดอกกันเอง อันนี้ก็ไปคุยกันติดต่อกันได้เด้อจ้ะไผสิบวชนาคบวชลูกบวชหลานแต่งลูกแต่งเมียแต่งอีหยังก็ได้เบิดเด้อจ้ะลูกคลอดใหม่อีหยังได้เบิดเด้อ มาติดต่อได้ตามเพจไงล่ะ บอกอีกลูก
เพจวงน้ำเต้าปุ้งนะคะ
น้ำเต้า น้ำเต้าหยังเกาะ
น้ำเต้าปุ้ง
น้ำเต้าปุ้ง น้ำเต้าปุ้ง <laughs> ประมาณนี้เด้อจ้า
ได้
ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ อย่าลืมเด้อ ติดต่อสอบถามมาได้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ